สวัสดีครับ พี่ป๊อป Earth of Ice นะครับ วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากเลยของ Excel นะครับ ตัวหนึ่งก็คือตัว Flash Fill นะครับ อยู่ตรงเมนู Data นี้นะครับ มาดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับผม ปกตินะครับ ถ้าเราต้องการข้อมูลเฉพาะตัวนะครับในเซลล์นั้น อย่างเราต้องการตัวหน้าแค่นี้สองตัวนี้ เราก็ต้อง Copy นะครับ แล้วมา Paste Copy แต่ละแถวนะครับ แล้วก็มา Paste อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัว Flash Fill จะมาช่วยให้เราง่ายขึ้นนะครับ ให้เราลบออกก่อนครับ แล้วก็คือ Copy ตัวนี้มาเหมือนเดิม แล้วก็มาไว้ที่เซลล์ที่เราต้องการนะครับ เป็นค่าเริ่มต้น เสร็จแล้วให้เรากด Ctrl E นะครับผม คลิกตรงช่องว่างนี้ครับ Ctrl E นี่ครับ ตัว Flash Fill มันก็จะเอาค่าข้างหน้าทั้งหมดที่เหมือนกับชุดข้อมูลของ บี เค เนี่ยครับ เอามาวางเรียงให้เราอย่างรวดเร็วนะครับผม ส่วนถ้าเราต้องการหลังขีดนี่นะครับ สมมติเราต้องการ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ เฉพาะหลังขีดนะครับผม ชุดข้อมูลนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กด Ctrl E ครับ นี่ครับ มันก็จะเรียงข้อมูล เอาข้อมูลที่อยู่หลังขีดตรงนี้ครับ เฉพาะตรงนี้มาให้เราเรียงมาให้เลยโดยอัตโนมัติ ง่ายๆมากนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการหลัง slash อย่างนี้นะครับ อย่าง ไอ เอ พี เราต้องการแค่หลัง slash ทั้งหมดนะครับ ให้มาแสดง เราก็คลิกก๊อปมาตัวหนึ่ง แล้วกดตรงนี้ครับ ตรงช่องว่างข้างล่าง แล้วกด Ctrl E อีกทีหนึ่ง แค่นี้เองครับ มันก็จะเอาข้อมูลที่เป็นหลัง slash ทั้งหมดเอามาให้เราแล้ว ง่ายๆมากเลยนะครับผม ลองไปใช้กันดูนะครับ ประยุกต์ใช้กับข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่เราต้องการให้มันเพื่อความรวดเร็วนะครับ ที่เป็นข้อมูลมันเหมือนกัน ลองเล่นกันดูครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ Earth of Ice ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Earth of Ice นะครับ สวัสดีครับ